วันนี้เราติดตามกันครบทุกด้านเลยนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเอ่อท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
อืม
แล้วก็ไล่ๆหน่วยงานอ่ะตอนนี้
อ่ะมาเลยนะครับ
อืม
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับน่ารักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านธีรุตม์ ศุภวิบูลย์ผลนะครับมาเกาะติดสถานการณ์กับเรานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ครับครับครับสวัสดีครับครับผมธีรุตครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมท่านรองครับ รายการของ NBT เราเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมนะครับอยู่ในขณะนี้ภาพรวมสุราษฎร์ธานีตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับผมเพิ่งประชุมศูนย์บัญชาการสถานการณ์เสร็จเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยของสุราษฎร์ธานีเนี่ยเราเราประกาศพื้นที่ประสบภัยเก้าอำเภอนะครับ
ครับ
ก็มีอำเภอเมืองนะครับกาญจนดิษฐ์ดอนสักท่าชนะท่าฉางเกาะสมุยเกาะพะงันบ้านนาสารชัยยาครับ
ครับ
ปัจจุบันที่มีผลกระทบเยอะนะครับก็คือท่าชนะครับปัจจุบันมีหกตำบล
อืม
แปดสิบสองหมู่บ้านนะครับ ครัวเรือนได้รับผลกระทบประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ครับแล้วก็กาญจนดิษฐ์นะครับเก้าอำเภอ
อืม
หก เจ็ดพันคนครับตอนนี้ที่หนักอยู่นะครับ
โอ้กาญจนดิษฐ์กับท่าชนะนะครับตอนนี้นะครับ
ครับที่หนักที่สุดนะครับตอนนี้นะครับ
อืม
ค่ะท่านคะแล้วเรา
เมื่อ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 ช่วงเช้านี่ประชุมเนี่ยก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้ชี้แจงนะครับสภาพฝนนะครับวันนี้นะครับ
ครับ
คาดการณ์ว่าจะเบากว่าเมื่อวาน
อืม
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยจะเบาบางลงกว่า
ครับ
นะครับคิดว่า สถานการณ์หลังจากวันนี้เนี่ยก็จะคลี่คลายในระดับที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าทาง
ครับ
ส่วนราชการเนี่ยได้ประชุมเตรียมการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องถุงยังชีพนะครับเรื่องอาหารสดนะครับได้จัดตั้งศูนย์แล้วก็มีการกระจายถุงยังชีพลงไปนะครับเมื่อวานผมก็ได้ลงลงไปพื้นที่กาญจนดิษฐ์นะครับได้เข้าไปมอบถุงยังชีพแล้วก็กลับเข้ามาในพื้นที่เขตเทศบาล
ครับ
นครสุราษฎร์นะครับมี
ครับ
ค่ะ
น้ำท่วมขังในบางส่วนนะครับก็ตรงนี้ก็
อืม
สถานการณ์คลี่คลายไปแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งในการประชุมเมื่อสักครู่เนี่ยเราได้ประสานกับเขื่อนเชี่ยวหลานครับหยุดการระบายน้ำนะครับ เขื่อนเชี่ยวหลานจะหยุดการระบายน้ำทั้งหมดนะครับรอให้สถานการณ์ในพื้นที่ดีขึ้นนะครับถึงจะระบายน้ำในอนาคตนะครับตรงนี้ต้องฝากประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีทราบว่าเขื่อนหยุดการระบายครับ
อืม ครับ ครับ
ค่ะท่านคะเหมือนที่ท่านบอกค่ะว่าตอนนี้ในสุราษฎร์ธานีของเรานะคะที่หนักๆก็คือมีที่ท่าชนะแล้วก็กาญจนดิษฐ์เหมือนช่วงเมื่อเช้าที่ผ่านมามีโอกาสได้พูดคุยกับผู้นำท้องถิ่นค่ะโดยเฉพาะที่กาญจนดิษฐ์ตอนนี้
ครับ
ยังมีชาวบ้านทั้งหมู่เลยที่ยังไม่สามารถอพยพมาได้ค่ะตรงนี้ทางจังหวัดช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ผมประชุมเมื่อเช้าเนี่ย conference กับทางนายอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับ
ครับ
ปัจจุบันสถานการณ์น้ำที่อยู่ที่กาญจนดิษฐ์เนี่ยยังอยู่ในระดับที่ชาวบ้านยังยังอยู่ได้นะครับแต่ว่าเราก็เตรียมพร้อมในเรื่องของศูนย์พักพิงนะครับความพร้อมถ้าหากมีสถานการณ์น้ำเพิ่มขึ้นจนในจุดจุด
ครับ
ระดับความเสี่ยงสูงเราก็จะรีบอพยพคนนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงวัยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยได้กำชับไปแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
การการกระจายกำลังครับเป็นเป็นไงบ้างครับนอกจากทางด้านของจังหวัดแล้วมีทางทหารทางภาคส่วนมูลนิธิต่างๆเข้ามาในพื้นที่บ้างหรือยังครับ
ปัจจุบันเนี่ยทางหนึ่งก็คือทางท้องถิ่นนะครับท่านนายกทุกทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบตนะครับได้ดำเนินการในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับสอง
ครับ
ของทหารเนี่ยทาง ทหารพัฒนานะครับได้ลงพื้นที่กาญจนดิษฐ์ไปแล้วเพราะว่าได้ประสานงานกันนะครับเนื่องจากเป็นจุดที่มีความเสี่ยงนะครับก็ตรงนี้ทางภาครัฐส่วนราชการทั้งหมดนะครับทางทหารทางภาคพลเรือนนะครับทางมหาลัยเนี่ยได้เตรียมการเมื่อสักครู่ทางมหาลัยราชภัฏก็แจ้งว่าเปิดครัวนะครับจัดเตรียมอาหารสดแจกชาวบ้านนะครับเดี๋ยวเราจะชี้เป้านะครับตรงนี้ไปส่วนของกาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองนะครับได้ดำเนินการ จัดขอถุงยังชีพเพิ่มเติมจากกาชาดใหญ่นะครับแล้วก็เตรียมเรื่องโรงครัวครับรวมถึงจิตอาสานะครับเมื่อเมื่อสักครู่ได้สั่งการลงไปแล้วว่าให้เตรียมความพร้อมลงพื้นที่นะครับจัดเตรียมอาหารสด
ครับ
ข้าวกล่องแจกให้ชาวบ้านนะครับในพื้นที่ที่ประสบภัยครับ
ครับท่านท่านรองครับนอกจากน้ำท่วมแล้วที่น่าเสียใจเมื่อเช้านี้มีดินถล่มมาด้วยแล้วมีผู้เสียชีวิตด้วยครับอันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับทราบข่าวว่าเมื่อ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 เช้านี้มีน้องน้องวรกิจนะครับสิงแก้วนะ
ครับ
ค่ะ
ครับอายุสิบห้าปีนะครับอยู่ที่
อืม
ตำบลวัดประดู่นะครับได้
ครับ
ค่ะ
เสียชีวิตเนื่องจากมีดินสไลด์ถล่มลงไปนะครับตรงนี้
อืม
ก็ก็ผมก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
ในเรื่องของการเยียวยาเราก็จะเร่งดำเนินการซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมได้แจ้งเตือนไปล่วงหน้าเป็นเป็นสองสัปสามสามสัปดาห์แล้วนะครับเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับกรณีที่มีบ้านอยู่ริมเชิงเขากรณีป้องกันเรื่องของดินสไลด์นะครับอันนี้ก็
อืม
นอกจากที่สมุยแล้วก็เป็นเคสนี้ครับเคสแรกที่ที่ที่มีประชาชนเสียชีวิตนะครับ
อืม ครับ
ก็สั่งการนะครับโดยเฉพาะเรื่องของน้ำท่วมขังนะครับไม่ ไม่ ไม่ไม่ คือสั่งการไปแล้วว่าไม่ไม่อยากให้เกิดการเสียชีวิตขึ้นนะครับตรงนี้
อืม ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ได้ conference สิบสี่จังหวัดภาคใต้เตรียมการเรื่องน้ำท่วมนะครับก็มีข้อเน้นย้ำนะครับว่า
ครับ
อย่าให้พี่น้องประชาชนชาวชาวไทยนะครับเสียชีวิตจากสถานการณ์เพราะว่า เมื่อเมื่อปลายเดือนที่แล้วที่สามจังหวัดนะครับก็มี ผู้เสียชีวิตจำนวนหลายรายครับตรงนี้ก็เน้นย้ำ
ครับ ครับ
ในทุกภาคส่วนไปแล้วครับ
ค่ะ
ครับทราบว่าในในจุดนี้ที่วัดประดู่ที่มีดินถล่มอ่าสไลด์เมื่อเช้าเนี่ยเรายังไม่ให้พี่น้องเข้าไปในพื้นที่ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับเพราะว่ามันมันยังมีความเสี่ยงอยู่ครับก็รอให้สถานการณ์ดีขึ้นนะครับถึงจะดำเนินการตรงนั้นได้นะครับ
อืม
อืมค่ะ
อืมนะครับ
แผนการช่วยเหลือวันนี้ค่ะ ท่านรองคะจะไปลงพื้นที่ตรงไหนกันบ้างคะ
ผมผมดูที่ท่าชนะอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อวานไปกาญจนดิษฐ์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
คงต้องคุยกับพื้นที่อีกทีนะครับแล้วก็จะเข้าไปในพื้นที่ครับ
ครับ อ่าถ้าชนะถ้าชนะในเบื้องต้นจุดไหนบ้างครับท่านครับที่ที่วันนี้ต้องต้องโฟกัสเป็นพิเศษครับ
ที่ท่าชนะปัจจุบันเนี่ยมีทั้งตำบลคลองพาสมอทองนะครับท่าชนะประสงค์คันธุลีตำบลวังนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ท่วมขังที่มากที่สุดคือตำบลประสงค์ครับยี่สิบยี่สิบเจ็ดหมู่บ้านครับตรงนี้
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ขอแจ้งประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงพรุ่งนี้ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านจะลง
ครับ
ค่ะ
พื้นที่นะครับก็ตอนนี้รอกำหนดการอยู่ท่านก็คงจะมาทั้งสุราษฎร์แล้วก็ที่นครศรีธรรมราชครับคงมา
อ๋อ
เยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ
ค่ะ
อืมนะครับ เอ่อท่านท่านรัฐมนตรีมหาดไทยท่าน
ค่ะ
อนุทินชาญวีรกุลครับ
ท่านท่านจะมาด้วยตนเองนะครับ
มาด้วยตนเองครับ
อ่านะครับ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายค่ะให้ท่านได้ฝากความห่วงใยถึงพี่น้องประชาชนแล้วก็ให้ทุกท่านได้ติดตามข่าวสารข้อมูลที่ถูกต้องกันด้วยค่ะเชิญค่ะท่าน
ครับเชิญครับ
ครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับติดตามข่าวนะครับแล้วก็หากมีเหตุที่มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเนี่ยหรือดูแล้วสถานการณ์ไม่ดีขึ้นเนี่ยขอให้แจ้งเจ้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอทางเทศบาลนะครับทางเจ้าที่เนี่ยพร้อมที่จะดำเนินการเพราะเราเปิดเริ่มเปิดศูนย์พักพิงกันนะครับก็ขอให้
ครับ
รักษาชีวิตนะครับอย่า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 กังวลในเรื่องทรัพย์สินนะครับตรงนี้ทางราชการนะทาง
อืม
รัฐบาลเองก็สั่งการเรื่องการเยียวยาเตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับตรงนี้ก็ ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามสถานการณ์แล้วก็เฝ้าระวังนะครับหากมีเหตุขอให้ประสานหน่วยในพื้นที่เพราะว่าผมได้สั่งการไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอแล้วก็ทางนายกเทศบาลอบตต่างๆไปแล้วครับ
ครับผมเอาละครับต้องขอบคุณท่านรองมากนะครับที่ให้เกียรติทางรายการนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ